วันนี้เราทำการติดตั้งเจ้า New All New Commuter นะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้ามาติดตั้งชุดเบรกหน้านะครับ ใส่ชุดหน้าไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยชุดหลัง ทีนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเช็ครายละเอียดครบหมดแล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีสัมภาษณ์ลูกค้า คลิปนี้ ไม่เน้นพูดเยอะครับ เน้นสัมภาษณ์ลูกค้า เดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ทิดอ๊อดเบรกครับ ที่นี่ทิดอ๊อดผมทิดจักรครับ วันนี้เราทำการติดตั้งเจ้า New All New Commuter นะครับผม ตัวนี้ก็ลูกค้ามาติดตั้งชุดเบรกหน้านะครับ คันนี้ลูกค้าตอนแรกกะว่าจะทำเบรกหน้าอย่างเดียว แต่เมื่อกี้เอารถเข้ามาแล้วก็บอกว่าวันนี้ติดเบรกหน้าแล้วสั่งเบรกหลังเอาไว้เลย เดี๋ยวเราไปชมเบรกหน้าก่อนดีกว่าไปครับ ครับผมตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งชุดเบรกหน้า Cayenne 18Z ให้กับ New Commuter เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาชมเบรกครับ ชุดเบรกหน้า Cayenne 18Z ครับ ลูกสูบเรียงเล็กกลางใหญ่นะครับ เส้นรอบวงวิ่งไปด้านหน้า ลูกสูบเล็กถึงก่อนนะครับ ตามด้วยลูกสูบกลางและลูกสูบใหญ่นะครับผม ถ้าเบรกถึงจะทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับผม ถ้าลูกสูบใหญ่ถึงก่อนเนี่ย พอไปถึงลูกเล็กแล้ว แรงไม่พอจะทำให้ผ้าเบรกเอียงได้นะครับผม จานลูกค้าเลือกเป็น OS นะครับผมขนาด 380 มิลเส้นผ่าศูนย์กลางใส่กับล้อ 18 ตัวนี้ของ SSW ได้พอดีเลยนะครับ ส่วนฮับลูกค้าเลือกเป็นสีส้มคาลิปเปอร์สีส้มแลมโบนะครับผมผ้าเบรก Nexter Pro สายถักเฮลครบชุดนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวลูกค้าจะมาเติมข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมลูกค้าได้สั่งชุดเบรกหลังเอากับเราเอาไว้แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับคันนี้
A few moments later.
ครับผมตอนนี้เราติดตั้งเบรกให้กับเจ้า Commuter ตัวใหม่นะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้คันนี้ลูกค้าเคยมาใส่เบรกหน้าไปแล้ว ลูกค้าเข้ามาเติมเบรกหลังมีอะไรบ้างมาดูครับ ชุดเบรกหลัง Brembo Cayenne 18Z ครับลูกสูบเรียงเล็กใหญ่นะครับ ลูกค้าเลือกคาลิปเปอร์เป็นสีส้มแลมโบครับสีส้มจาน OS ขนาด 380 มิลนะครับใส่ชุดหน้าไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยชุดหลัง ทีนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเช็ครายละเอียดครบหมดแล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าลองแล้วติดตั้งหน้าอย่างเดียวความรู้สึกเป็นไง แล้วมาเพิ่มหลังแล้วไป test มาความรู้สึกเป็นไง ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่เน้นพูดเยอะครับ เน้นสัมภาษณ์ลูกค้า เดี๋ยวไปเจอกัน
วันนี้มาเติม เบรกหลังครับ
อ๋อแสดงว่าใส่ข้างหน้าไปแล้ว
ใช่ครับผมใส่ข้างหน้าไปแล้ว
ข้างหน้า
ใส่ข้างหน้าไปแล้วความรู้สึกก็ว่าดีแล้วนะแต่ก็เลยอยากมา
มาเพิ่มหลัง
เพิ่มพอเพิ่มไปแล้ว อารมณ์เปลี่ยนเลยครับ
คนละลมเลยใช่ไหม
คนละอารมณ์เลยครับ
ความรู้สึกแบบโอเคใช่ไหมครับในการ
โอเคมากเลยครับผม
เดี๋ยวพี่
ถ้า เพื่อนเพื่อนพี่ๆรถตู้หรือว่าที่ใช้รถอยู่ ถ้ามีปัญหาเรื่องเบรกหรือว่าต้องการเพิ่มเติมก็นึกถึงทิดอ๊อดนะครับผม สุดยอด